ยอดเงินของคุณมีศูนย์บาท เงินหมดทำอย่างไร เงินหมด เงินหมดแต่อินเทอร์เน็ตมีครับ ไม่ยากครับเราสามารถที่จะโทรเบอร์ธรรมดา ได้ ผ่านแอป True แอป True ไอ ดี ครับโทร ผ่านแอป True ไอ ดี ได้ แอป True ไอ ดี โทรได้นะครับ เราจะมีฟังก์ชันในการโทร นะครับเราสามารถที่จะ โทร เบอร์ธรรมดา ได้ผ่านแอป True ไอ ดี นี่นะครับคุณสามารถเริ่มโทร ในแอป True ไอ ดี ได้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่า เราจะใช้แอป True ไอ ดี โทรเบอร์ธรรมดาได้อย่างไร นะครับไปที่แอป True ไอ ดี กันเลยครับ นี่ครับไปที่ ตัวนี้เลย นี่ครับโทร เมื่อกี้โทรไม่ได้นะครับวันนี้เราจะลองโทรครับผม นะล่าสุดมีไหมไม่มี เพื่อนเราหรือเราจะกดปุ่ม นะเพื่อนเรานะครับ อันนี้เป็นรายชื่อ นะครับ รายชื่อหรือเราจะค้นหาหรือจะกดเบอร์ก็ได้นะครับ กดเบอร์ก็ได้ นี้นะครับ แป้นอนุญาต ครับคลิกอนุญาต นี่ครับกดเบอร์แล้วครับ นะครับกดโทรเลย นี่ครับสามารถโทรได้ครับ นี่ครับสามารถโทรได้ครับ นี่ครับมันจะเป็นเบอร์ เบอร์ของเราเลยครับโทรได้ครับสุดยอดเลย นะครับลองเข้าไปใช้ดูนะครับ ในแอป ทรู ไอ ดี ครับวางสาย โอเคแอป ทรู ไอ ดี นะครับสามารถที่จะ โทรได้นะครับ โทรเบอร์ธรรมดาได้เลยโดยที่คุณไม่มีเงินนะครับ สุดยอด